มีใผมักของเจ้า มะม่วงมหาชนกนะเจ้า งามๆ แก้มแดงเหีย <laughs> อย่างแก่นจะอี้นะ สุกแล้วเจ้านี่ เหมาะขนาดเลยนี่นะ ถ้าเฮาแบบปอกกิ๋นเนี่ย จะเป๋นอย่างตี้แบบ อื้อหือ หวานมากๆ เลย มา มากิ๋นตวยกั๋นมา ปอกเลยเจ้า ผ่อลอ จิ๊นตังในเปิ้น เหลืองออกส้มเลยเจ้า เหมาะ เหมาะ หอมขนาดเลยเจ้า โอ้ย สุดยอดเลย เดี๋ยวเฮาบ่ผ่อเนาะ นี่ โอ้ยละ เม็ด โอ้ ป้าเจ้า เม็ดน้อยน้อย เม็ดในเปิ้นน่ะเจ้า น้อยน้อย ผ่อหมูป้าเม็ดเจ้าเนาะ น้อยน้อยเนาะ จิ๊นตังนั้นเลย สุดยอดเลยเจ้า มา มากิ๋นกั๋น จิมผ่อลอ นี่นะ สองโคบ โคบนี่เป๋นโชคอนันต์เจ้า โชคอนันต์อันเนี้ย ปี้สาวมาฝากเจ้า และอันเนี้ยเป๋นมหาชนกนะเจ้า จิมผ่อลอ หอมๆ อ่ะ หวาน อร่อย หอมมากเลย กิ๋นกึ่งกั๋นไปละ กิ๋นนักบ่ได้นะเจ้า น้ำต๋าลจะขึ้น นี่เป๋นโชคอนันต์นะเจ้า นี่จะสีออกส้มเลย นี่โชคอนันต์ โชคอนันต์ก็จะเป๋นแบบมะม่วงจริงๆ เลยเจ้า หวานเหมือนกั๋นเจ้า แต่แปลกแต่คนละรสชาติเลย อร่อย อร่อยไปคนละอย่าง แต่นี่เป๋นหอมๆ เจ้า หอมแบบหอมชื่นใจ๋อะ กลิ่นบ่ค่อยเหมือนมะม่วง อย่างโชคอนันต์เนี่ยกลิ่นมะม่วงเลย แต่นี่เป๋นหอมอะ เหมือนบ่ใจ้กลิ่นมะม่วง อู้จะใดดี แต่หอมอะเจ้า หอมชื่นใจ๋ หวาน แต่บ่ได้หวานจี๊ดนะ บ่ได้หวานเจี๊ยบนะเจ้า จะหวานแบบอมเปรี้ยวนิดหน่อย แต่อร่อยเจ้า อร่อย ปี้ชอบรสชาตินี้ แต่อี้นะ ถ้าแก่นใดนะเจ้า ตี้เปิ้นเป๋นเอี้ยเจ้า บ่ได้สุกนักล้ำ เปิ้นก็จะรสชาติแบบหวานๆ อมเปรี้ยวนะเจ้า เปิ้นจะบ่หวานเจี๊ยบนี่บ่แม่นนะเจ้า เปิ้นจะหวานอมเปรี้ยวนะเจ้า สำหรับมหาชนกนะเจ้า แก้มน่าฮักเนาะ แก้มแดงไปเนี่ย ม่วงน่าฮักดี แต่มะม่วงโดยทั่วไปอย่างเอี้ยเนาะ โชคอนันต์อย่างเงี้ยเจ้า นี่จะเป๋นมะม่วงปกติเลยเจ้า <laughs> อร่อย รสชาติตี้เฮาคุ้นเคย บ่มีเปรี้ยวเลย หวานหอม ม่วงสุกมาก แต่ว่ามหาชนกเนี่ย นี่ขนาดสุก สุกแบบน่วม เปิ้นจะบ่หวานเจี๊ยบนะเจ้า หวานแล้วมีเปรี้ยวนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เจ้า มันเลยอร่อย แต่ถ้าหากว่าใผบ่ชอบรสชาติแบบว่ามะม่วงตี้แบบหวานอมเปรี้ยวอย่างนี้นะเจ้า จะต้องกิ๋นแบบสุกๆ เลย สุกๆ เลยนะเจ้า แต่ถ้าหากว่าใผชอบแบบหวานอมเปรี้ยวนิดๆ เนี่ย ก็เหมาะเยียะเจ้า เหมาะเหิมนะเจ้า เหมาะรุ่นนี้นะ แต่ต้องเหลืองประมาณนี้นะเจ้า ยังแข็งอยู่เนี่ย เหลืองแต่ยังแข็งอยู่ บ่น่วมนี่นะเจ้า รุ่นเนี้ยจะหวานอมเปรี้ยวเจ้า แล้วแต่ใผชอบเลย แต่ถ้าบ่ชอบ โอ้ หวานอมเปรี้ยว อยากกิ๋นแบบว่าหวานๆ เลย เอาน่วมๆ จะอี้นะเจ้า เนี่ย น่วมๆ จะอี้เลย จะได้รสชาติประมาณเนี้ยเจ้า อร่อย พอดีเลย หอม หอมแบบชื่นใจ บ่แม่นกลิ่นมะม่วง <laughs> ตลกเนาะ นั่นแหละเจ้า ซื้อไปนะ ไปตลาดเจ้า ก็เลยซื้อมา เห็นเปิ้นน่าฮักดีเจ้า แก้มแดงแดงนี่นะเจ้า ก็เลยซื้อมาเจ้า เม็ดตังในน้อยๆ เจ้า มีแต่จิ๊นตังนั้นเลย เม็ดน้อยเดียว แบนแต๊ๆ น้อยเดียวเลยเจ้า เนื้อตังนั้นเลยนะเจ้า ใผตี้เห็นปี้น้องนะเจ้า เกษตรกรเปิ้นก๋องขายนะเจ้า ก็จ้วยอุดหนุนกั๋น จ้วยกั๋นซื้อนะเจ้าเนาะ บางทีอะ ผลไม้ตี้เปิ้นขายต๋ามช่วงฤดูกาลอย่างเงี้ย บางทีมันก็ล้นตลาดนะเจ้า จ้วยกั๋นซื้อ จ้วยกั๋นกิ๋นนะเจ้า จะได้กระจายรายได้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเกษตรกรเปิ้นก็จะได้มีก๋ำลังใจ๋ตวยนะเจ้า และตี้สำคัญเลยก็คืออร่อยหวานฉ่ำขนาดเลยเจ้า เหมาะขนาดเลย เอามากิ๋นจะเยียะ ซื้อไปหื้ออี่ป้ออี่แม่ก็ได้เจ้า บางทีอะ คนแก่คนเฒ่าเปิ้นก็เบื่อกับข้าว ไก๋กับข้าวนะเจ้า เปิ้นก็บางทีเปิ้นก็อาจจะเอาไปแบบปอกกิ๋นกับข้าวก็ได้เจ้า ก็ลำไปแหมแบบนะเจ้า หรือว่าบางทีเฮาจะเอาไปทำเป๋นข้าวมันมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงอี้ก็ลำอยู่นะเจ้า แล้วแต่นะเจ้า แล้วแต่ว่าเฮาจะเอาไปเยียะจะใดกิ๋นเนาะ หรือว่าจะทำเค้กก็ได้นะเจ้า แล้วแต่เลย อันนี้เนาะ แล้วแต่ตี้เฮาชอบมากๆ เลยนะเจ้า ปะ บ่ดีลืมอุดหนุนนะเจ้า จ้วยปี้น้องเกษตรกรนะเจ้า จะได้มีก๋ำลังใจ๋เนาะ จะใดเดี๋ยวปี้ขอตั๋วกิ๋นมะม่วงก่อนนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่นะเจ้า